ตัดเล็บขบลาดกระบังค่ะ พร้อมครบจบที่เดียวค่ะ inbox สอบถามจองคิวได้นะคะ นิ้วชี้ยังบวมเลยนิ้วชี้ยังขบเลย
เราเพิ่งตัดไปนะเนี่ย
ใช่ไหม
อืม
ดูดิมันบวมเลย ถ้าไม่ตัดนี่เลยเนาะเนี่ยเนาะหนังมันปูดขึ้นมาเลยเนี่ย
หนังเราตัดไม่เป็น
เล็บมันแทงลงไปแล้วมันทำให้แบบ ติดหนัง หนังขบ เบาแล้วนะ เบาแล้วนะ
โอ้ยเจ็บ
โอเค
โอ้ย
ลงไม่ถึง
โอ้ย
เจ็บมือหนูจิกนิดนึง
โอ้ย
มันไม่ลง แน่นมาก
โอ้ยเจ็บ โอ้ย โอ้ยเจ็บ เจ็บมากเลย
แน่นมาก
โอ้ยเจ็บ เจ็บมากเลย
โอเค
โอ้ยเจ็บมากเลย
กว่ามันจะมุดขึ้น
โอ้ย
ดูดิ
โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บมากเลย
หนังดูดิ
เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยเจ็บจังเจ็บ
ดูดิหนังมันเยอะมากอะ เบาเลย
โอ้ยเจ็บ
โอเค